สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก ชาว YouTube ที่ชอบแหทุกท่าน วันนี้นำเสนอ จอมแห ผมไปดู ของพี่เขาช่องหนึ่งนะครับเขาทำ จอมแห แบบนี้แหละครับ ก็เลยลอกเลียนแบบเข้ามาของเขาตั้งชื่อว่าจอมปลาหมึก แต่ผมจะตั้งชื่อว่า เจ้าจอมแมงมุม ทำกับด้ายเก้าครับ นี่ สิบหกเสาสิบหกขาแล้วแต่เขาว่ากันครับ มามัดรวมกันเป็นสองก็ได้เท่ากับแปดขาก็เลยเป็นแมงมุม ตอนแรกว่าจะตั้งชื่อจอมแมงกะพรุนเลยครับ เป็นไงครับ เห็นของพี่เขาที่ช่อง YouTube ช่องหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ เห็นมันสวยดี ก็เลย มาลอกเลียนแบบ ประยุกต์ ขอบคุณครับที่รับชม เดี๋ยวค่อยเริ่ม ตอนเริ่ม เริ่มต้นการทำแหนะครับ คลิปต่อไปขอบคุณครับ